โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงลีนะครับผม วันนี้ลุงลีจะมาโชว์นะครับ โชว์อะไร ดูสิครับหน้าจอคืออะไร ขอแสดงความยินดีสำหรับการที่คุณเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีเกียรติยศมากที่สุด จงแสดงเกียรติยศที่ดีต่อไปและปลดล็อกอบเลเวลห้าจนกว่าจะจบซีซั่น ลุงลีได้เกียรติยศเลเวลห้านะครับผมในซีซั่นนี้เรามาดูกันนะครับว่า ถ้าเราได้เกียรติยศเลเวลห้าเราจะได้อะไร นี่เลยครับ ถ้าเราได้เกียรติยศเลเวลห้าเราจะได้เนี่ยโฮนอยเลเวลห้าแคปซูลมานะครับ ซึ่งเป็นแคปซูลสุดพิเศษของระบบเกียรติยศที่ประกอบไปด้วย ชิ้นส่วนกุญแจ skin Medieval Twitch หรือเกวอวิก็คือคุณมีโอกาสเปิดแคปซูลเนี่ยได้ skin ได้ emo ครับ เรามาดูกันสิครับว่าดูสิครับแคปซูลสีทอง ใครอยากรู้ว่าจะได้อะไร รอดูเลยนะครับ มาไม่รีรอช้าลุงจะเปิดแล้วนะครับ เรามานับถอยหลังกันเลยดีกว่าว่าไอแคปซูลเลเวลห้าเนี่ยมันจะได้อะไรสามสองเปิดโอ้ได้มาหกอย่างนะครับ ก็ถือว่าปกติแล้วแคปซูลหรือว่าแกบแบ็กเนี่ยมันก็จะให้หกอย่างนะก็ถือว่าเยอะนะคุ้มนะ อันนี้ลุงได้วอวิกแชมเปี้ยนถาวร แต่ลุงมีแล้วเดแชมเปี้ยนถาวรเนี่ยวอวิกเนี่ยมาดูอันที่สองลุงจะได้อะไรจากแคปซูลเลเวลห้าได้แชมเปี้ยนถาวรทวิชนะครับ ลุงก็มีแล้ว อันที่สามคือได้อะไร เออ ได้ชิ้นส่วนแชมเปี้ยนอีลิทอ๋อ แล้วก็จะได้โทเค็นโอโนห้าโทเค็นไม่รู้ว่าตัวนี้เอาไปทำอะไรนะ เดี๋ยวต้องดูก่อน ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้ มาอันที่ห้าได้กุญแจ และสุดท้ายลุงคิดเชื่อเลยว่าจะได้เกวอวิกชัวร์เพราะลุงเดา
ไม่ถูกไม่ถูก
แป้วได้มัชเลิฟนะครับก็โอเคอะเป็นอีโมแบบถาวรของบอม น่ารักดี น่ารักดี ล็อกถาวรปุ๊บ โอเค เรามาดูซิว่าอะไรฮอนอนห้าโทเค็นได้รับจากการมีเลเวลเกียรติยศห้าสามารถดับได้เฉพาะรางวัลเกียรติยศโทเค็นและสามารถได้รับเพียงหนึ่งครั้งต่อซีซั่นและจะไม่มีวันหมด เอาโทเค็นนี้มาแลกพวกนี้นะครับผม เอาโทเค็นนี้มาแลกพวกนี้นะครับผม อ้าว อ๋อ ก็ว่าแหละทำไมลุงไม่ได้ skin นี้เพราะลุงได้ skin นี้มาแล้ว เกวอวินะครับ เฮ้ย ลุงเอานี่ดีกว่า ลุงยังไม่ได้ เดี๋ยวเอามาแลกนี่ดีกว่า อ๋อ ถ้าคือก็คือมันได้โทเค็นนี้มา เรามาแลกพวกนี้ได้เลย มีให้เลือกนะครับหกอย่าง นี่ลุงมีเจ้าของแล้ว อันนี้ลุงยังไม่ดีว่าทวิต เดี๋ยวลุงไปดูก่อนไม่ดีว่าทวิตนี่มันมีซื้อขายได้ป่ะเนี่ย ดูว่ามันจะหายากไหมอืมไม่มีนะ ไม่มีให้ซื้อ ไม่มีให้ซื้อ เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูว่าแน่ดู skin ทวิต อันนี้ไอคิง นี่ skin นี้เลย ใช่ไหม เนี่ย Medieval Twitch ไม่สามารถใช้งานได้ นะครับไม่สามารถใช้งานได้ ก็คิดว่าน่าจะเป็น skin ที่หายากมาก ไม่สามารถซื้อได้ว่างั้นเถอะ skin ดีกว่านะครับลุงเอาขอแลกเอาห้าเอานี่ ห้าโทเค็นแลกกับ skin Medieval Twitch นะครับผม จัดไปแลกเลย ล้อมรวม โอ้โหได้แชมเปี้ยนถาวรอีกจะได้อะไรได้อีก แล้วก็ Medieval Twitch สุดยอดเห็นไหมครับ เอฟ ซี ลุงลีทุกท่านเล่นให้ได้เกียรติยศเลเวลห้าแล้วคุณจะได้ skin Medieval Twitch skin ระดับ Legacy มาฟรีๆเห็นไหม คนดี ย่อมได้สิ่งดีเหมือนลุงไง เย้ เกียรติยศเลเวลห้าได้อะไรนะครับซึ่งเกียรติยศเลเวลห้าลุงเปิดแล้วเกียรติยศเลเวลห้าถ้าคุณได้เกียรติยศเลเวลห้าคุณจะได้แคปซูลของเกียรติยศเลเวลห้าเมื่อเอามาเปิดแล้วก็จะสามารถมีโอกาสเลือก skin Medieval Twitch skin หรือเกวอวิก skin นะครับผม ลุงขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้